รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย ีพบกันอีกครั้งหนึ่งครับในรายการ it okay to be different เราแตกต่างกันได้ไม่เป็นไรเพื่อสิทธิและโอกาสของบุคคลออทิสติกก็อยากจะมาพาท่านผู้ชมเนี่ยไปพบกับเด็กที่มุ่งมั่นทางด้านการศึกษาอยากจะกล่าวเรียนว่าไม่ว่าจะเป็นเด็กออกทิสติกเทียร์หนึ่งเทียรสองหรือเทียรสามสามารถพัฒนาศักยภาพได้การศึกษาจะช่วยพัฒนาทักษะทุกด้านครับเราจะมาพบกับน้องฟีฟ้านะครับอยู่ภาคเหนือจังหวัดลำพูนครับ และที่สำคัญที่สุดน้องฟีฟ่าตอนนี้เรียนในระดับอุดมศึกษาเป็นเด็กที่มีจิตอาสามีสัมมาคารวะโดดเด่นมากครับช่วยเหลือสังคมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วยเหลือเพื่อนๆและน้องๆเป็นถึงรองประธานชมรมจังหวัดลำพูนครับพบกับน้องฟีฟ่าครับเชิญเลยครับ สังคมได้รับทราบว่าผู้คนออทิสติกสามารถทางานร่วมกันกับผู้อื่นได้คนในสังคมควรให้โอกาสควรเรียนรู้ควรจับมือและก้าไปด้วยก,กันกับคนออทิสติกครับ it's okay to be different เราแตกต่างกันได้ไม่เป็นไรเด็กออทิสติกไทยศักยภาพไร้ขีดจำกัด เราพาท่านผู้ชมเนี่ยมาอยู่ที่มหาวิทยาลายัยมหาจุฬาลงกรณ์วันนี้เรามาเจาะลึกเรื<ม>่องราวเด็กผู้นี้นะครับน้องฟีฟาใช่ไหมน้องฟีฟานะครับถูกแล้วครับฟีฟาเองเนี่ยมีความสามารถที่สุดยอดเลยฟีฟาตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนยังไงเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลายัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลายัยวิทยาลัยสงลำพูนครับตอนนี้ก็อยู่คณะนุสศาสตร์ พิชชาภาษาอังกฤษนะฮะปีสา <3. S 2> มก่อนอื่นต้องถามคุณแม่ลูกเราเองเนี่ยมีพัฒนาการขึ้นมาอย่างไรเกิดขึ้นสองคบเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าลูกเราเป็นอะไรเป็นออทิสติกหรือเปล่าพูดก็ไม่เป็นภาษาจะกุ๊กกุ๊กกุ๊กเราไปเซิร์ชอินเทอร์เน็ตเซิร์ชดูเข้ามาเด็กพิเศษคืออะไรเออเด็กพิเศษมีหลายแบบนี่นะแล้วเราเออออทิสติกเลยเหรอแล้วเขาจะอยู่ยังไงในสังคมคุณครูเขาจะส่งเสริมในเรื่องการอ่านน้องฟีฟ่าก็จะเข้าไปคลุกอยู่ในห้องห้องสมุดเยอะกว่าคนอื่น แล้วก็เขาจะกลายเป็นชอบหนังสือ,อทีนี้เริ่มเป็นเด็กที่มีสมาธิละอ,อยู่ที่ไหนถ้าอยากให้อยู่นิ่งแล้วไม่วิ่งทั้งวันต้องมีหนังสือพอไปร้านหนังสือ,อเขาจะไปสะดุดตาที่ที่เครื่องบินเขาจะมายืมดูแล้วบอกขอซือ้อหลังจากนั้นก็ซื้อมาเรื่อยๆส่วนใหญ่คุณพ่อถ้าเป็นกิจกรรมอืม่นๆนี่คุณพ่อจะสื้อคุณพ่อเป็นไงบ้างเสริมกิจกรรมแล้วเวลาอุ้มน้องตอนปวดของปวดเราก็สังเกตละพออุ้มอยู่น้องได้ยินเสียงเครื่องบินก็จะ เงินมาขึ้นดูเราก็ว่าเอ๊ะน้องมีอะไรกับเครื่องบินหรือเปล่าท่านาจเราก็เลยส่งเสริมทางด้านนี้ฟีฟ่าเนี่ยเป็นผู้ที่มีอัจฉริยะในเรื่องของความจำอัจฉริยะในเรื่องของสิ่งที่เขาใฝ่ฝันในสิ่งเขาชอบมากนั่นคือเครื่องบินเห็นรูปปุ๊บบอกได้ทุกรุ่นท่านชมเดี๋ยวเรามาลองกันดูไหมว่าฟีฟ่าเองเนี่ยความสามารถของเขาเป็นยังไงนะครับอ่ะท่านชมดูอันนี้นะครับดูนะครับอ่ะฟีฟ่าอันนี้คือ เครื่องเจเจนะฮะแต่ถ้าเป็น F C Fighter China ก็คือเป็นรุ่นส่งออกของเขานะฮะแบบนี้บ้างอะ <c oughs> Airbus E ส2 0สอนอ่ะท่านชมเดี๋ยวลองดูเครื่องนี้ดูนะครับอ่ะพี่ป้าจนะ๋าเครื่องนี้คือ Mx i 17ฮะโอ้โหสุดยอดท่านผู้ชมผมเลยฝากไปที่กองทัพอากาศแล้วกันนะครับว่าท่านเองเนี่ย น่าจะพิจารณานะครับเด็กเหล่านี้นะครับฟีฟ่าเนี่ยส่งภาพประกวดด้วยนะครับเขาชอบถ่ายคือความรักของเขาในเรื่องของเครื่องบิน่ายเครื่องบินต่างๆเนี่ยส่งประกวดที่กองทัพเยอะแล้วที่ทางารอากาศนะฮะที่ทถานอากาศกองทัพอากาศสุดท้ายฟีฟ่าฟีฟ่าอยากบอกอะไรกับเพื่อนเพื่อนบ้างขอฝากถึงท่านผู้ปกครองทุกท่านถ้าท่านมีโอกาสอย่าลืมนําลูกของท่านเข้าสู่สังคมผมเชื่อว่าไม่ว่า บุตรหลานของท่านจะจบที่โรงเรียนเอกชนจะจบที่โรงเรียนใดบุตรหลานของท่านก็คือผู้ที่พัฒนาสังคมร่วมกันเขาก็จะมีที่ยืนเขาก็จะเป็นที่รักของเพื่อนฝูงเขาก็จะเป็นที่ชื่นชมของคนในสังคมเมื่อท่านนําเขาไปสู่โลกกว้างและนี่คือความอัรรย์ภาพที่เกิดขึ้น it's okay to be different เราแตกต่างกันได้ไม่เป็นไรวันนี้ขอบคุณมากนะครับทุกท่านขอบคุณครับสวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับ ของน้องฟีฟ่า ะะจริงๆแล้วก็ได้สอนน้องเนี่ยในช่วงประมาณชั้นปีที่2เทมอม2นะคะเวลาน้องไม่เข้าใจน้องก็จะรีบถามนะคะหรือบางทีเนี่ยแจกชีตไปแล้วน้องก็จะรีบใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยนะคะค้นหาข้อมูลเพื่อที่จะเอามาพูดคุยปลายเพิ่มเติมกับเพื่อนๆแล้วก็อาจารย์ในห้องบอกให้ทำ a b c d อ่ะน้องทำหมดนะคะแล้วก็ส่งตรงตามเวลาสม่ำเสมอ มีความมั่นใจเวลาออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนและมักจะอาสาค่ะเป็นคนแรกๆที่จะแสดงความคิดเห็นหรือว่าออกมานำเสนอเพื่อเป็นตัวอย่างกับเพื่อนๆในชั้นเรียนเวลามีกิจกรรมภายนอกหรือว่ามีวิทยากรภายนอกมาที่วิทยาลัยของเราเนี่ยน้องก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีก็รู้สึกประทับใจนะคะเพราะว่าน้องเนี่ยมีจิตอาสานะคะในการช่วยเหลือต่าง อย่างเช่นอาจจะเก็บขยะช่วยถือของหรือว่าอาสาช่วยเหลือผู้อื่นในส่วนตัวก็คิดว่านะคะการเรียนร่วมกับเด็กพิเศษเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่นะคะเราควรจะให้โอกาสกับเด็กพิเศษเพราะว่าเด็กกลุ่มนี้เขามีความสามารถพิเศษแต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะสามารถดึงออกมาได้หรือเปล่า ก็ถ้าเกิดทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นผู้ปกครองสถานศึกษาแล้วก็ตัวเพื่อนๆทั้งหมดเข้าใจนะคะดังนั้นการเรียนร่วมกับเด็กพิเศษหรือว่าให้โอกาสเด็กพิเศษได้มีการศึกษาขั้นสูงเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ไม่ยากค่ะต้องถามนี้ตผอ้ชมว่าในเรื่องราวของน้องซิฟ้านะครับฐานะของพี่ดาวเนียเองเนี่ยในฐานะคุณประธานชมรมนะครับ ชมรมผู้ปกครองบุคคลออทิสติกนะครับจังหวัดลําพูนนะครับเครือข่ายของเรานะครับในเรื่องของน้องๆเด็กพิเศษที่อยู่ในเครือข่ายเราเนี่ยฟีฟ่านี่เป็นหนึ่งหนึ่งคนเลยในเ่ะน้ัเบอร์วันเลยค่ะใช่ค่ะวอมอาเจีของเขาในอนา,าคตเนี่ยเราหวางว่ายังไงที่เราจะพัฒนาเด็กเราให้เกิดขึ้นมา ให้ชมรมเราได้รับมาตรฐานองค์กรค่ะเพื่อขึ้นเป็นศูนย์บริการค่ะเพื่อที่เราจะได้มีสถานที่มีพื้นที่เพื่อที่จะดูแลสมาชิกเราได้สะดวกขึ้นแล้วก็เป็นสถานที่ที่ติดต่อกันได้ง่ายขึ้นผมว่าถือเป็นเรื่งที่โชคดีของจังหวัดลำพูนนะประธานชมรมเองนะครับที่จะมีการแนวโน้มเนี่ยที่จะการพัฒนานะครับให้เกิดเป็นศูนย์บริการขึ้นมาสิ่งเหล่านี้เองท่านชมอันนี้ผมว่าเป็นตัวอย่างให้กับส้านของจังหวัดอื่นๆได้ดูแล้วก็ด้านของครอบครัวออนสิก ทุกๆครอบครัวเนี่ยมาดูในเรื่องของการพัฒนาของเด็กที่จังหวัดลำพูแนแห่งนี้นะครับเราคงจะเห็นแล้วนะครับว่าเด็กออทิสติกเนี่ยถ้าให้สิทธิให้โอกาสเขาให้พื้นที่เขาเขาสามารถเรียนต่อได้ในระดับอุดมศึกษาได้อย่างดีและที่สำคัญที่สุดนะครับความที่เป็นคนตรงไปตรงมาเป็นบุค,คลิกลักษณะพิเศษของเด็กออทิสติกจะช่วยทำให้เขาเนี่ยนะครับพัฒนาในทุกๆด้านเมื่อเรียนนระดับอุดมศึกษาแล้วเนี่ยจะทำให้เขาสามารถต่อยอด ความสามารถพิเศษของเขาได้อย่างดีเราจะเห็นน้องฟีฟ่านะครับว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยให้โอกาสอย่างดีช่วยเหลือและขณะเดียวกันชมลมก็ประสานในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นทักษะการดำรงชีวิตทักษะทางสังคมนะครับการปูพื้นฐานและที่สำคัญที่สุดนะครับสถานศึกษา สถานประกอบการต่างๆที่ช่วยเหลือกันนี่เป็นหน,หนึ่งตัวอย่างครับที่อยากจะกลาบเรียนว่าการศึกษาช่วยพัฒนาได้และที่สําคัญที่สุดการศึกษาจะต่อยอดไปสู่อาชีพเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือตัวอย่างนะครับของน้องฟีฟ่าก็อยากให้ทุกจังหวัดได้ให้โอกาสให้สิทธิโดยเฉพาะยิ่งสถานศึกษาการจัดระบบ inclusive Education หรือเรียนรวมเนี่ยจะช่วยส่งเสริมให้เด็กเนี่ยก้าวไปสู่ความยั่งยืนของชีวิตได้วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับไว้โอกาสหน้าพบกันใหม่แล้วก็จะมีเรื่อง นำเสนอเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราพบกันติดตามอาทิตย์หน้าครับสวัสดีครับที่จะรักเราและเข้าใจอย่าเลยต้องมาเศร้าใจเพียงให้เวลากับฉันเส้นทางใครนอกใครกำหนดต้องมาพบทางที่ยากเกินไป ทีวิตมันช่งแสนไกลไม่รู้จะทำย่างไรให้ดีกว่า